ทำหน้าระรื่นไม่ใช่จะดีใจนะคะ วันนี้เราจะพาคุณชายไปดูกระป๋องป๊อปคอร์นและกระป๋องใส่น้ำโค้กนะคะ เนื่องจากไปเห็นรีวิวใน TikTok นี่แหละ ก็เลยต้องลำบากที่จะพามานะ เดี๋ยวเรามาดูชุดคนไปซื้อของกันนะคะ กางเกง เจ เจ เสื้อธรรมดาเป็นไงได้มาแล้ว หนังยังไม่ทันเข้าเลยต้องไปหาซื้อของมาไว้ก่อน เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนะคะ วันนี้ก็ให้ดูแค่นี้แหละ ไปละ บ๊ายบาย ดูจากของเต็มมือพรุงพรังแล้ว สงสัยได้วางแต่ของแน่เลย ไม่ต้องนั่งกันหรอกดูสิเว้ยบาตาย
ไม่ต้องนั่งหรอก
พอมาถึงบ้านเจ้าคุณชายของเราก็งัดแงะทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้ก็เซ็ตราคา ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะ
พัง
ได้น้ำสี่กระป๋อง เอาเป็นว่าใครอยากได้ก็ไปตามคว้าเลยนะคะ ก่อนที่ของจะหมดนี่รูปภาพนะคะ วันนี้ก็รีวิวแค่นี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ